เออ ผ้าม่านห้องไหนเอาเฮ้ยกูโดนลากไอ้โอ๊กไอ้เหี้ยโอ๊ก
เออไอโอ๊คพี่มึงด่ามึงเหี้ย
<laughs> ไอ้พี่หาอยู่เนี่ยหาตัวมันอยู่เนี่ย กูโดนอีกแล้วไอ้โอ๊ก
ไอโอ๊คผิดแล้วอ่ะ
ไอ้เยอะอยู่ไกลโอ๊กกูโดนลากรัวๆเลยโอ้
ที่โดนลากขึ้น รอบที่โดนลากลง
โหเยอะผีแม่ง
ว่า อ้าวเดี๋ยวช่วยกันส่อง
อ่ะไปต่อได้
ตอบว่า
ก็นี่แหละโอนหน้าไง
โอน่าสักอย่างเนี่ย
โอเค
นะ confirm
ปิดตู้ปิด
นะ
เฮ้ย confirm กลับบ้านด้วยพี่
ปิดตู้ปิดปิดตู้ปิดเลย
กูกลับบ้านเลยนะ
เรียบร้อย
นี่ไงไม่มีไม่มี
เออ
ร้อยร้อย500พี่
กูโดนอีกแล้ววันนี้มันเป็นอะไรไล่แต่กูเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วไง ก็ผีมันชอบพี่
ไม่แน่ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้น
งี้
ไอ้ชิไอ้มีไอ้มีไอ้เหี้ย
ได้ โอ้ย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 พี่ผมโดนผมนะ เอ้ยเดี๋ยวผมจะตายแล้ว โอ้ย
ขึ้นเถอะขึ้นเถอะ
คือตอนนี้กูแทงผีรอละ
ก็อาจจะเป็นโปรโตไกด์ก็ได้เพราะมันมีฟุตปรินท์จะตาย
อ้าไอ้เหี้ยมาไงวะเนี่ยไอ้โอ๊ก ไอ้มันรู้ว่าท่านคาร์ดิเนลศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน
ไอโอ๊กไอโอ๊กไอโอ๊กโดนไอโอ๊กแล้ว
ไอ้โอ๊กเอาเกลือไป
เอิมมันแดกเกลือไปแล้ว
เออเป็นไงล่ะเค็มไหมล่ะไอ้เหี้ยเออไอ้เคียวอีกคนนึง
เออ เออนั่นแหละเอา
ไอ้เคียวเออ
เอา เอา
ลุมตื้อ
ไอหัวม่วง
ลุมกระตื้อเออเอามันเอาของกูออก
ไป ไปออก
นี่ไงล่ะ
ถูกไปแด ก เอาทำไมมันยืนนิ่งแล้วอ่ะ
อยากปิดประตูจังเลยวะ
เอาทูไปเอาเกลือกูไปสอเบ เออ ตอนที่มันไอ้เนี่ยล่า แกอยู่ไหน มันเอาของกูล่วงแล้วไอ้หมีมันเอากูอ่ะ
พี่คุยกับใครอ่ะ